เห็นอย่างน้อพี่
เย็บหมักโกหมักโก
คนแล้วทายที่คน
อ่าพุ่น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 
เพิ่นหมักเพิ่นหมักยังครับเนี่ย
หมักโกครับพุ่นเด้อไปพุ่นเด้อพุ่นโอ้ไอ้อันเจ้าที่เขียวพุ่นละครับพุ่นอ่ะ
คุณบ่ ไอ้เสียชี้เขียวบ่ข้างในเนาะพี่เนาะ
เออมักหลายตัวปลาละใบไงต้นน่ะ
คนแล้วทายที่คนแล้วนั่นน่ะว่าละใบกระโดดนั่นน่ะ
เออ ปลาละใบสลีพุ่นไปต้อง
เห็นยังพี่
พุ่นละครับพุ่นละ
หืม
เออ
โอ้นี่บ่เพิ่นหมักยังนี่
บักโกบักโก
มากลัว
วนไปทายอันว่าละใบกระโดด
ภาษาไทยภาษาไทยเอิ้นเนี่ยหมักยังนี่
นะบักพับ
หมักพับบ่ดิลูกพับบ่ดิ อืม
ไม่ยังนี่
ดีแล้วมาอย่าถ่ายวิดีโอเหตุการณ์คนเหตุการณ์นี่แหละเนาะ
เรียกการงานบ่ทางนี้
เออ ผมบ่เฮ็ดเวียกได้ผม หาถ่ายวิดีโอไปส่วนนั้นส่วนนี้ไปแล้ว นั่นไงกันเลยนี่สองร้อยนี่การเลี้ยง งานครับ เลิกหกโมงแล้วครับ มันครับหมักพับมาดิ งามงามไม่บอกพับนี่โอ้พับส่วนนี่ประมาณจักไรพี่อยู่เนี่ย ประมาณจักไร ครับ
เอาเบียร์มาขายน้ำบ่เนี่ยพ่อค่ะ
ประมาณหาอะไร เบียร์โอ้เบียร์ก็อยู่บ้านหมดแล้วครับ
ตัวผมมันนำเนี้ย
ครับ คุณมาหาจับมันหา โอ้เจ้าบ่เตรียมเป๊กเจ้าก็มาถิ่มเนาะเจ้าเนาะมาไว้เนาะ
มันมันหนักดิ
มันหนักบ่
แม่น
โอ้งามเนาะ
เอ็นไม่จะขาดเลย
โอ้
เชื่อไป
หมากงามพี่น้อง
อืม
ครับ
ไปบ่กองเชื่อเชื่อบัตรอ่ะ
อืม
เอาบ่มีผู้สาวมานำบ่
บ่มีแล้วครับผู้สาวบ่มีแล้ว ฮ้อนวะพี่
ฮ้อนครับฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนนั่นไหนก็ลองบึ้มๆอยู่ฮ้อนนั่นไหน
ฮ้อนเศร้าหนาวครับ โอ้ยยามเศร้าหนาวครับนี่ฮ้อนแล้ว
ยังมือเสาหนาวยังมือเว้นฮ้อนมาดิ
เออ
อากาศเปลี่ยนแล้วเนาะ
อากาศเปลี่ยนครับอากาศเปลี่ยนแล้ว
ประเทศอิสราเอลนี่ อ่า
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ครับมึง ครับงาม
พุ่นเด้อพุ่นเด้อมาฟังนะครับผู้กองเด้อครับ
โอ้
นี่ กองหน้าห้านพุ่นละ
สอบสวนแล้วแล้วหมอรับเราได้หรอ
เออ
เอามาล่ำเก่ามาดิครับโอ
บัวครับบัวบ่แม่นเด้
้ เอาล่ำไปฟังยังก่อนเนี่ยนะ
เจ้าว่าซื่อๆดอก
ล่ำไปผมฟังยังก่อนเนี่ยนะ
อ๋อ รับมาเป็นครับรับมาเป็นเนี่ยมันพูด อันนั้นเนี่ย
สารคามนำมาต้องมาดิโอ้
เออ
ของเทียเลยครับหนึ่งคน
สั่งว่าแต่นอกบาท แต่ละละ
สารคามนำมาต้องมาดิ เองไหนพี่เมื่อยปะ
บ่เมื่อยบ่เมื่อยอิสราเอลมาโลด
อิสราเอลบ่เมื่อยมาดิมาเลยมาดิ เองไหนเสีย
สบายสบาย
ยังคือตัดอันรุ่นมูตัดอันนั่นก็มูไปยังไง
เที่ยวไปนี่ละทราบ
เฟียเฟียซ้ำคำนี้เราจะม่วงครับเนี่ย
จักว่า
จังน้อยนี่จังน้อยใบสองใบสาม
เจ้านี่ละ
อืมหมากแล้ววัดนี้วัดนี้ครับ
แล้วแล้วแล้วมันนี่แล้ว
เอาเลี้ยวเล่นมาเนี่ย
ว่าละเก็บหลายเที่ยเก็บมันนี่ละ
เก็บเก็บเอาแต่หมากงามๆไปก่อนมาหมากสุกไปก่อนมา
ย้อนไป
ย่อนไปก่อนมา
ถึงเลยสองร้อยเศร้า
บ่ายสองโมงครึ่งอะไรสองร้อยเศร้า
ครับสองร้อยเศร้า
ค่าแรงค่าแรงโอ้แพงเถอะวะ
ค่าแรงเทียบดอกสองร้อยห้าบาทครับผม
ค่าแรงสองร้อยห้าบาทบวกโอโอเท่าไหร่
โอ้ยี่สิบห้าบาทครับ
โอเศร้าห้า
งานครับเจ้าหัวหน้านี่เพิ่นได้สามสิบบาทครับ
ว่าหัวหน้าใหญ่เฮ็ดงานอืดหัวหน้าใหญ่อืดก็มูเฮ็ดงานซ่าก็มูก็ได้หลายก็มูว่ะ
คุณภาพเนี่ย
คุณภาพบ่อาศัยอยู่โดนมา
บ่
ลูกบ้าน
ประสบการณ์เนี่ยตัวเว้ย
ประสบการณ์บ่วันอาศัยอยู่โดนบ่แม่นตัวนี้
มันก็คนละคนละนี่เนาะ
แม่นบ่
มัน เก็บไปน้ำแตงจริง
โอ้แต่งจริงไอ้เพิ่นพร้อมเดี๋ยวของแท้ดีนะครับนี่ครับคนเลย กำแพงเพชรครับ กำแพงเพชรแต่ว่าบอกอีสานเนี่ย ของแท้ได้ครับเนี่ย
ไม่ บัตรประชาชนแต่กำแพงเพชร
เออเอาประชาชนกำแพงเพชรเพิ่นว่า โอ้หมากงามมึงเนาะ เล็กบอกกับพี่นี่มื้อนี่
เนี่ยบล็อกสามมันบ่หลายมัน
บอกซ้ำบ่เนี่ย
มันบาน
อืม
หย่อนเก็บเอา
ครับบ่ได้ไปไงเพิ่น
ปลาผุนตั้งได้สิบกว่าบล็อก
งานบ่
สิบยี่สิบบล็อกพุ่นละปลามันหลายปลามันหน่อย
ตามหน่อยเนาะไปเนาะ หมากหมากหวันมาซุ่มนี่พันหวันมา
มันหวานมันหวาน
เอาโอเคครับ